สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่น่ารักทุกคน วันนี้วันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม พบกับคุณครูกรณิกาในชั่วโมงที่ สาม วิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำศัพท์ในบทเรียนและความหมายของคำค่ะ
ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ในบทเรียน ครูขอเฉลยแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกทักษะภาษา หน้า สองถึงสาม ข้อ สี่ ถึงข้อ แปด ก่อนนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเลยค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้า สองถึงสาม ข้อ สี่ ถึงข้อ แปด ข้อ สี่ ลุงใหญ่ทำงานอะไร ทำไมลุงใหญ่จึงร้องด้วยความเจ็บปวด เฉลยนะคะ ลุงใหญ่เป็นนักมายากล ลุงใหญ่ร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะลูกเหล็กหล่นใส่เท้าค่ะ ห้า ถ้านักเรียนต้องร่วมในการปฏิบัติการครั้งนี้ นักเรียนต้องการอยู่กับกลุ่มมดดำหรือกลุ่มมดแดง เพราะเหตุใด คำถามข้อที่ห้านี้ นักเรียนสามารถตอบได้ตามความคิดเห็นของนักเรียนได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากคุณครูเป็นนักเรียน คุณครูจะตอบดังนี้นะคะ ฉันต้องการอยู่กลุ่มมดแดง เพราะกลุ่มมดแดงสามารถปฏิบัติการได้สำเร็จ สมาชิกในกลุ่มพูดจาดี มีน้ำใจช่วยเหลือป้าแจ่ม นักเรียนคนใดตอบตามแนวคิดนี้ก็ถือว่าถูกต้อง หรือถ้าหากจะอยู่กับกลุ่มมดดำ นักเรียนก็ให้เหตุผลไปได้เลยค่ะ ข้อที่หก ชื่อเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วเหมาะสมหรือไม่อย่างไร คำตอบนะคะ ชื่อเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วเหมาะสม เพราะเป็นการออกสืบข่าวตามหาหมาจุดแบบสายลับของเด็กๆตัวจิ๋ว ถ้าหากนักเรียนตอบแนวนี้นะคะ ก็ถือว่าถูกต้องค่ะ ข้อที่เจ็ด มดดำและมดแดง มีวิธีป้องกันตัวอย่างไร เมื่อถูกจับต้องหรือรบกวน ข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปด นักเรียนต้องอ่านจากบทอ่านเสริมเรื่องมดดำมดแดงนะคะ ก็จะได้คำตอบว่า มดดำมีวิธีป้องกันตัว โดยการปล่อยกลิ่นเหม็นฉุนออกมา มดแดงมีวิธีป้องกันตัวโดยการปล่อยกรดออกมาแล้วกัดทำให้เกิดอาการคันแสบร้อน ข้อ แปด เรื่องมดดำมดแดงให้ข้อคิดแก่นักเรียนในเรื่องใดบ้าง ยกตัวอย่างการกระทำของมดประกอบคำตอบ คำตอบนะคะ ให้ข้อคิดในเรื่องความสามัคคี ความขยันขันแข็ง เช่น เวลาใครมาทำร้ายรังของมัน มันจะช่วยกันกัด และมดมีความขยันในการสร้างรังในการหาอาหารค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ครูหวังว่านักเรียนส่วนใหญ่คงจะตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะ หากใคร ตอบไม่ถูกต้องก็สามารถแก้ไขให้ถูกต้องได้ค่ะ สำหรับภาระงานของนักเรียนในวันนี้ นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ในบทเรียน พร้อมความหมายไปพร้อมกับครูเลยค่ะ กติกาหมายถึง ข้อตกลง ข้อบังคับ กระจ้อยร่อย หมายถึง เล็กนิด เล็กเล็ก กระตือรือร้น หมายถึง รีบเร่ง มีใจฝักใฝ่ กรู หมายถึง อาการที่ไปพร้อมๆกันโดยเร็ว เช่น วิ่งกรูเข้าใส่ฝ่ายตรงข้าม จอกแจก เสียงของคนทั้งกลุ่ม ที่ต่างคนต่างพูดกันจนฟังไม่ได้ศัพท์ ฉันเพล หมายถึง กินอาหารกลางวัน วงเล็บเปิด ใช้สำหรับพระสงฆ์ วงเล็บปิด ชะงัก หมายถึง หยุดทันทีในขณะที่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ นักมายากล หมายถึง นักเล่นกล ปฏิบัติการ หมายถึง ทำงานตามหน้าที่ ปฏิเสธ หมายถึง ไม่รับ ไม่ยอมรับ มารยาท หมายถึง กิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อย ถูกกาลเทศะ ล้มคะมำ หมายถึง ล้มพุ่งถลาไปเพราะสะดุด วิธีการ หมายถึง วิธีปฏิบัติตามหลักการเป็นขั้นตอน วินัย หมายถึง ระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ ข้อปฏิบัติ สมาชิก หมายถึง ผู้มีสิทธิ์ และมีส่วนร่วมในกลุ่มเดียวกัน สรุป หมายถึง ย่อเอาเฉพาะใจความสำคัญของเรื่อง เป็นประเด็นประเด็นไป เช่น สรุปข้อตกลง สามัคคี หมายถึง ความพร้อมเพรียง สายลับ หมายถึงผู้เข้าไปสืบความลับ สำเร็จ หมายถึง เสร็จ ถึง บรรลุ สู้ยิบตาหมายถึง สู้จนถึงที่สุด สู้ไม่ถอย ขโยกเขยก หมายถึง อาการเดินไม่ปกติ คือยกขาข้างหนึ่งไม่ได้ระดับกับอีกข้าง อย่างคนขาพิการเดิน เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้ว ครูมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ลงในหนังสือแบบฝึกทักษะภาษา หน้า สาม หน้า สี่ และหน้า ห้า ค่ะ ครูขอเน้นย้ำให้นักเรียนตั้งใจเขียนหนังสือให้สวยงาม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ